เห็นแล้วโหเลย อิงแวนเนาะนี่น่ะไปนู้นน่ะนะ ทั้งหมดทั้งมวล เยอะแยะมากมาย ตามมาค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกัน ตามมานะจ๊ะ คนก็เดินเหยียบกัน Stop first. เดี๋ยวเราตามไปเก็บกันนะจ๊ะ เพื่อนๆอืม
Ikke stop, ikke stop.
เยอะมากเห็นไหมนู่นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพา มาเดินเที่ยวป่าค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นป่า มีเนินขึ้นไปชมวิวข้างบน แต่เราจะไม่ไปชมวิวนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีทะเลค่ะ เดี๋ยวเราเข้าป่าก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกมาไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ทุกคน ได้ค่ะ เดี๋ยวมันหักนะแก๊สหาเรื่องอีกอ้าว
Knæk. Så nu kan jeg komme.
เดี๋ยวแค่นี้โกฟอบีจะนองซัว
Kom og lave.
อีกสหอยเต้นกลางวีวากาเมนอีทเดว่าหอยหายหอย เพื่อนเพื่อน เห็นไหมนี่อะไรนี่อะไร <laughs> เห็นไหมจ๊ะ อีกสหอยเนาะ
Er det ikke store
เต้นกลางเดี๋ยวบีคำมาแมนแมนอีทอ่ะ
Ja, det er sommer.
อีซีซอ ที่หมายหอย
Men det er ikke på to.
พี่คำบินนี่อะไรพี่
Vi tror den der så.
Skal vi gå lidt først?
Go up อ่ะ
Vil du gerne prøve?
อืม Vi kommer mange gange.
Bare gå stille og roligt et stykke tid.
อืม เห็นไหมเพื่อนๆ เรามายืนงงกันอยู่ในดง ต้นกระเทียม
Um.
อืม ต้นมันยังไม่สูงเลย ปีที่แล้วมาต้นมันสูงกว่านี้นะ แต่มันจำไม่ได้แล้วว่ามันเดือนอะไรตอนนั้นมา เห็นไหมคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เยอะมากเลย แต่เหมือนเขาไม่ได้ มันไม่ได้น้ำฝน
Ja.
เห็นโอ้โหเลย อิงแวนเนาะนี่น่ะไปนู้นน่ะนะ ทั้งหมดทั้งมวล เยอะแยะมากมาย ตามมาค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน ตามมานะจ๊ะ คนก็เดินเหยียบกัน Stop first. เดี๋ยวเราตามไปเก็บกันนะจ๊ะเพื่อนๆ
Jeg ikke stop, ikke stop.
อืม เยอะมากเห็นไหมนู่นน่ะ ที่เห็นเขียวๆนะทั้งนั้นเลยอะค่ะ ตามไปเก็บกันนะจ๊ะ เพื่อนๆนี่ ดูเห็นไหม เต็มไปหมดเลยจ้ะ ต้นไม้ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเพื่อนๆดู คุณลุงเหลือตัวนิดเดียว <laughs> มันเหมือนปีนี้เขาไม่ได้น้ำอ่ะ ฝนไม่ตก ไป กี่ร้อยกี่พันปีไม่รู้นี่เนาะ ต้นใหญ่ใหญ่ ไม้ตัวใช้ กิ่งก็หัก ทั้งนั้นเลย มันวางเอาไว้ก็ได้วิดีโออ่ะ แทนที่จะเย่เพื่อจะช่วย เออ เดี๋ยวจะเล็กๆโกออฟแล้ว ดื้อหมดเลย อะไร
Hvad
ทำไมไปยืนอยู่ตรงซอกอย่างนั้นน่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอุไรจะพามา ทำไข่เจียว แล้วก็ ใส่ต้นกระเทียมป่าเนี่ยค่ะ ที่ป้าไปเก็บมากระเทียมป่าเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่กุ้งไปด้วยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมี หมูอัดใส่ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันนะจ๊ะ ตามมาชมกันค่ะ